ประเภทที่ 3 ก็คือ day trading นะครับ เป็นการจบภายในวันนะครับ เทรดจบภายในวัน อันนี้เนี่ย time frame ก็จะล่นลงมาอีกนิดนึงนะครับ ต่อไปนะครับประเภทที่ 4 นะครับ scalping นะครับผม scalping นั่นเองนะครับ scalping เนี่ยเป็นการเทรดที่สั้นมากๆนะครับกำไรแบบเก็บเร็วระดับหลักวินาทีเลยทีเดียวนะครับ ระดับหลักนาทีหลักวินาทีเลยทีเดียว ดังนั้นเนี่ยการเทรดประเภทนี้นะครับจะใช้ time frame ที่เล็กที่สุดนะครับ ก็อันนี้ก็คือการเทรดหลักทั้ง 4 ประเภทนะครับ แต่ละท่านเนี่ยชอบสไตล์การเทรดแบบไหน เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าเทรดแบบไหนต้องใช้ time frame อะไรในการเทรด ย้ำอีกทีนึงนะครับว่าแต่ละท่านสามารถนำไปประยุกต์ได้นะครับ เพราะแต่ละคนเทรดไม่เหมือนกันนะครับ แต่พื้นหลักนะครับอยากให้guideline ประมาณนี้ไว้ไปดูกันเลยครับ อ่ะโอเค เรามาดูประเภทที่ 1 กันนะครับ กับ position trading การเทรดแบบถือสถานะระยะยาว ท่านใดที่มีลักษณะดังนี้นะครับ ดังที่ผมกำลังจะพูดไปนะครับ สามารถใช้ time frame ที่ผมแนะนำได้เลยนะครับ ท่านใดที่เป็นสาย position trading นะครับ position trading ลักษณะการเทรดเป็นยังไงบ้างนะครับ เราไปดูกัน position trading นะครับเทรดเดอร์สายนี้จะคล้ายกับนักลงทุนระยะยาวเลย คือจะถือสถานะเอาไว้เป็นระยะเวลาตั้งแต่ระดับหลักหลายสัปดาห์ หลายเดือนจนไปถึงหลายปีนะครับ โดยมุ่งเน้นจากการทำกำไรจากแนวโน้มรอบใหญ่ของตลาด ท่านใดที่มีการเทรดลักษณะแบบนี้นะครับ ถือข้ามเดือนถือข้ามปีแบบนี้ ถือว่าเป็นเทรดเดอร์สไตล์ position trading time frame ที่ผมแนะนำนะครับ time frame ที่เหมาะสมก็คือ 2 time frame นี้นะครับ เราจะใช้ time frame หลักเป็น time frame week กับ time frame month นะครับในการวิเคราะห์กราฟ ส่วน time frame รองในการเข้าออเดอร์คือ time frame day นะครับผมอ่ะใช้ 2 time frame คู่กันประกอบกันนะครับ เหตุผลนะครับที่ใช้ 2 time frame นี้ก็เพราะว่าการใช้ time frame ที่ยาวมากๆนะครับ มันจะช่วยให้เรามองเห็นภาพรวมในระดับ macro นะครับ ระดับแนวโน้มระยะยาวมากๆ และยังไม่มีสัญญาณ noise นะครับ หรือสัญญาณที่เกิดจากความผิดพลาดความผันผวนเล็กๆน้อยๆนะครับในแต่ละวันอีกด้วยนะครับ อีกทั้งเราไม่ต้องเฝ้าหน้าจอด้วยนะครับก็ใครที่เทรดสไตล์ position trading นะครับ ก็แนะนำนะครับ time frame หลัก time frame week และ time frame month ส่วน time frame ในการเข้าแนะนำ time frame day นะครับโอเคนะครับผม แต่ว่าผมเชื่อว่าประเภทนี้เนี่ยมีคนเทรดน้อยนะครับ เพราะว่าการที่จะเทรดประเภทสาย position trading ได้เนี่ย คือต้องมีความรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจ ไม่งั้นเนี่ยถือเป็นระดับปีระดับเดือนแบบนี้ลำบาก